ครับในตัวอย่างนี้เราจะว่าด้วยเรื่องของการ AutoFill Code นั่นเอง โค้ดหรือรหัสนั้นก็คืออักษรตามด้วยเลขนะครับ อย่างที่เราเห็นกันอย่างเช่น พี หนึ่ง พี ศูนย์ หนึ่ง อี เอ็ม พี ศูนย์ หนึ่ง ในกรณีที่เรามีพนักงานไม่เกินร้อยนะครับ แล้ว พี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ในกรณีที่เรามีพนักงานที่มีจำนวนหลักมากขึ้น อย่างเช่นเป็นหลักพันขึ้นไป รวมทั้งอาจจะคำว่า Excel สองพันสิบหก เองก็เป็นรหัสเช่นเดียวกัน เพราะว่าถึงแม้จะมีช่องว่าง ช่องว่างก็คือตัวอักษรนั่นเองนะครับโค้ดหรือรหัสก็คืออักษรตามด้วยตัวเลขนะครับ ส่วนตัวเลขแล้วตามด้วยอักษรไม่ถือว่าเป็นรหัสนะครับ ถ้าเราอยากจะรันคงต้องใช้วิธีพิเศษนั่นเองนะครับครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดูในตัวอย่างที่แล้วนะเราจะเห็นว่าก็มีรหัสสินค้าอยู่ก็คือ พี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ที่จริงตรงนี้ก็คือเราสามารถที่จะ AutoFill ได้เลยนะครับนะก็จะเป็นลักษณะของ พี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ก็คือ สิบ นั่นเอง หรือในอีกลักษณะหนึ่ง ในกรณีที่เราสร้างขึ้นมานะครับยังจำได้นะครับ ก็คือการรันเลขลำดับ บางครั้งการ AutoFill ไม่จำเป็นต้อง AutoFill ทีละคอลัมน์อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ต้องกด Control ถูกไหมครับจำได้นะครับ และตรงนี้สามารถที่จะ ดับเบิลคลิกลงมาได้เลย เรามีวิธีก็คือมีทางลัดก็คือเราสามารถที่จะเลือกนะครับไปทั้งสองเซลล์ หลังจากนั้นก็ AutoFill ลงมาได้พร้อมกันนั่นเองนะครับ นี่ก็คือเทคนิคนะฮะ ที่ถ้าเราย้อนกลับมาดู อย่างตรงนี้ก็คือ พี หนึ่ง ในกรณีที่เกินขึ้นไปก็จะกลายเป็น พี หนึ่ง ศูนย์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าทำไมโค้ดต่างๆจึงมีศูนย์ตามด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆตรงนี้ไม่ใช่เลขแต่เป็นอักษร ถ้าเรียงกันตามอักษรแล้ว พี หนึ่ง กับ พี หนึ่ง ศูนย์ จะอยู่มาก่อน พี สอง นั่นเอง ถ้าเราเรียงจากน้อยไปมากนะครับในกรณีถ้าเราเรียงจากน้อยไปมากจะเห็นนะครับว่า พี หนึ่ง และ พี หนึ่ง ศูนย์ จะมาเป็นอันดับสองและตามด้วย พี สอง นั่นเอง นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมจึงต้องมีศูนย์นำหน้านะครับ มีศูนย์นำหน้า ถ้าลักษณะนี้เราเรียงจากน้อยมามาก หรือมากมาน้อยก็จะไม่มีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโค้ดจึงมีศูนย์นำหน้าและเผื่อหลักเอาไว้ อย่างเช่นพนักงาน อี เอ็ม พี ก็คือ employee พนักงานไม่เกิน หนึ่งร้อย ประมาณ เก้าสิบเก้า คน เราก็จะใช้ พี ศูนย์ หนึ่ง ถ้า product นะครับ มีปริมาณสินค้ามากขึ้น แล้วก็เผื่อหลักขึ้นมานะครับ ก็คือ <coughs> ให้มีศูนย์มากขึ้น ส่วนในกรณีของ
ครับในตัวอย่างนี้เราจะว่าด้วยเรื่องของการ
คำว่า Excel สองพันหก
AutoFill Code นั่นเอง
นะครับ บางครั้งเรา
โค้ดหรือรหัสนั้นก็คืออักษร
ไม่ได้จงใจให้เป็นรหัส
ตามด้วยเลข
หรือว่าโค้ด
นะครับ อย่างที่เราเห็นกันอย่างเช่นพี
แต่ว่ามันก็เข้าข่ายในเรื่องของรหัส
หนึ่ง พี ศูนย์ หนึ่งอี
ถ้าเรา AutoFill ตามปกติ
เอ็ม พีศูนย์ หนึ่ง ในกรณีที่เรามี
ตัวเลขก็จะรันไปเรื่อย
พนักงานไม่เกินร้อยนะครับ
นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะเพียงแค่คัดลอก
และพีศูนย์ศูนย์หนึ่งในกรณีที่เรามีพนักงานที่มีจำนวนหลักมากขึ้น
นะ ตรงนี้เราต้องกด Control ด้วยนะจะเห็นว่าเราจะ AutoFill ซ้ำเลยนะครับ
อย่างเช่น หลักพันขึ้นไป
กด Control ด้วยก็จะ
รวมทั้งอาจจะคำว่า Excel สองพันสิบหกเองก็เป็นรหัสเช่นเดียวกันเพราะว่า
กลายเป็นการคัดลอก เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการของ AutoFill ก็คือเหมือนเดิมนะครับ
ถึงแม้จะมีช่องว่าง ช่องว่างก็คือตัวอักษรนั่นเองนะครับ โค้ดหรือรหัสก็คืออักษรตามด้วยตัวเลขนะครับส่วนตัวเลขแล้วตามด้วยอักษรไม่ถือว่าเป็น
นะ ก็คือมีการกดหรือไม่กด Control นั่นเองก็ข้อควรระวังก็คือในกรณี
รหัสนะครับ ถ้าเราอยากจะรันคงต้องใช้วิธีพิเศษ
ที่ เราต้องทราบจำนวนหลักแล้วก็มีศูนย์นำหน้าเผื่อหลักเอาไว้เพื่อใช้ในการเรียงลำดับนั่นเอง
นั่นเอง นะครับ ครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดูในตัวอย่างที่แล้วนะฮะ เราจะเห็นว่า ก็มีรหัสสินค้าอยู่ก็คือ พี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ที่จริงตรงนี้ก็คือเราสามารถที่จะ AutoFill ได้เลยนะครับนะ ก็จะเป็น ลักษณะของ พี ศูนย์หนึ่งศูนย์ ก็คือ สิบ นั่นเอง หรือในอีกลักษณะหนึ่ง ในกรณีที่เราสร้างขึ้นมานะครับยังจำได้นะครับก็คือการรันเลขลำดับ บางครั้งการ AutoFill ไม่จำเป็นต้อง AutoFill ทีละคอลัมน์อย่างนี้ นะครับ ตัวนี้ต้องกด Control ถูกไหมครับจำได้นะครับ และตรงนี้สามารถที่จะ ดับเบิลคลิกลงมาได้เลย เรามีวิธีก็คือ มีทางลัดก็คือเราสามารถที่จะเลือกนะครับไปทั้งสองเซลล์ หลังจากนั้นก็ AutoFill ลงมาได้พร้อมกันนั่นเองนะครับ นี่ก็คือเทคนิค นะฮะ ที่ถ้าเราย้อนกลับมาดู อย่างตรงนี้ก็คือ พี หนึ่ง ในกรณีที่ เกินขึ้นไปก็จะกลายเป็น พี หนึ่งศูนย์ ซึ่งตรงนี้เนี่ย จะเห็นว่าทำไมโค้ดต่างๆจึงมีศูนย์ ตามด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆตรงนี้ไม่ใช่เลขแต่เป็น อักษร ถ้าเรียงกันตามอักษรแล้ว พี หนึ่ง กับ พี หนึ่งศูนย์ จะอยู่มาก่อน พี สอง นั่นเอง ถ้าเราเรียงจากน้อยไปมาก นะครับ ในกรณีถ้าเราเรียงจากน้อยไปมากจะเห็นนะครับว่า พี หนึ่ง และ พี หนึ่งศูนย์ จะมาเป็นอันดับสอง แล้วตามด้วย พี สอง นั่นเอง นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไม จึงต้องมีศูนย์นำหน้า นะครับ มีศูนย์นำหน้า ถ้าลักษณะนี้เราเรียงจากน้อยมามาก หรือมากมาน้อยก็จะไม่มีปัญหา นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโค้ด จึงมีศูนย์นำหน้า และเผื่อหลักเอาไว้ อย่างเช่นพนักงาน อี เอ็ม พี ก็คือ employee พนักงานไม่เกิน หนึ่งร้อย ประมาณ เก้าสิบเก้า คน เราก็จะใช้ พี ศูนย์หนึ่ง ถ้า product นะครับ มีปริมาณสินค้ามากขึ้น แล้วก็เผื่อหลักขึ้นมานะครับ ก็คือ <coughs> ให้มีศูนย์มากขึ้น ส่วนในกรณีของอคำว่า Excel สองพันหก นะครับบางครั้งเราไม่ได้จงใจให้เป็นรหัส หรือว่าโค้ด แต่ว่ามันก็เข้าข่ายในเรื่องของรหัส ถ้าเรา AutoFill ตามปกติ ตัวเลขก็จะรันไปเรื่อยนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะเพียงแค่คัดลอกนะตรงนี้เราต้องกด Control ด้วยนะจะเห็นว่าเราจะ AutoFill ซ้ำเลยนะครับ กด Control ด้วยก็จะกลายเป็นการคัดลอก เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการของ AutoFill ก็คือเหมือนเดิมนะครับนะก็คือมีการกดหรือไม่กด Control นั่นเอง ก็ข้อควรระวังก็คือในกรณีที่เราต้องทราบจำนวนหลัก แล้วก็มีศูนย์นำหน้าเผื่อหลักเอาไว้เพื่อใช้ในการเรียงลำดับนั่นเองครับ